ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่แอนค่ะ
อ๋อ อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ญี่ปุ่นที่ฟุกุโอกะค่ะ
เออ ค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะคะ
การท่องเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็การบินไทยนะคะและที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้
โอเควันนี้จะทำอะไรกันเอ่ยอ่ะ
คือเราจะมาเด็ดสตรอเบอรี่กินกันสดๆ
เก็บสตรอเบอรี่กินนะฮะ โอ้นี่ชื่อฟาร์มชื่ออะไรคะ
ฟูชิโนะสตรอเบอรี่ฟาร์ม
อ๋อ โอเค
ไปดีกว่าเดินตามเขาไม่ทันแล้ว
นี่ใจเย็นนะก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นของขึ้นชื่อเขานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีฤดูกาลก็
ประมาณ
อย่างที่
ต้นมกราถึงต้นพฤษภาคมอะค่ะ
อ๋อ โอเค ก็คือเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวเขาเนาะที่เราจะมีสตรอเบอรี่อร่อยมากกินกัน
ใช่
ซึ่งวันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์เหรอฮะ
บุฟเฟ่ค่ะ
เป็นบุฟเฟ่ต์เลยเหรอฮะ กินกินไม่อั้น ฮะ กินได้กี่นาทีอะฮะ
ไม่รู้ดิ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูกันโอเค
ยังไม่เดี๋ยวฟังรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอก
อ่าได้ค่ะ อ่า สตรอเบอร์แหลแอนค่ะ <laughs> สตรอเบอรี่แอน <laughs> อ่านี่นี่อยากกินสตรอเบอรี่จนบ้าไปแล้วใช่ไหม
อยากมากเลย
<laughs> อ๋อ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในฟาร์มแล้วนะคะ
ใช่ ฟาร์มสตรอเบอรี่นะคะ
เออ โอเค
ก็ที่เนี่ยเก็บกินได้ไม่จำกัดเลย ราคา พันเก้าร้อย เยนค่ะ
พันเก้าร้อยเยนตกประมาณหกร้อยกว่าบาท
ได้สี่สิบห้านาที ใช่ ได้ สี่สิบห้า นาที
เออ สี่สิบห้านาที เราก็จะมาดูที่นี่มีหลายสายพันธุ์นะคะเดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปแล้วกัน
ใช่ค่ะ ใช่ มีประมาณสามสายพันธุ์
เนาะ ไหนไหนขอดูหน่อย จริงลูกมันสวยมากเลยนะคะเนี่ย
อืม
เมืองไทยมันไม่ใช่ครึ่งเลยอ่ะ
ใช่
เออ อ่ะ เรามาสอนวิธีการเด็ดสตรอเบอรี่ถูกต้องดีกว่า
ถูกต้องค่ะ เขาบอกว่ามันมีวิธีการ ฮะ <laughs> อะไรนะ
อืมอืมอืม
เคี้ยวให้หมดก่อน
เป็นอยู่อ่ะ
แล้วเรายังหาลูกสวยๆแดงๆ อ่ะลูกนี้ดีกว่า
อ่ะแล้วมา คือตามมารยาทเนี่ย จับลูกไหนก็เด็ดลูกนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้ววิธีการเลือกก็คือให้เลือกลูกที่แดงไปจนถึงขั้วนะ
อืม
อย่างเงี้ยเนี้ยยังไม่พร้อมกินก็ปล่อยมันโตไปก่อน
อ๋อยังไม่พร้อมกิน โอเค
เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยยังไม่พร้อมนะคะ อ่ะ เรามาตัด
ซึ่งแล้วอันนี้ไม่ต้องล้างเลยนะคะ
ไม่ต้องล้างเลย เพราะว่าเขาปลูกโดยการคลุมดินไว้หมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเลี้ยงแบบสะอาดนะ อืม โอเคตัดที่ไหนฮะ
นี่นะคะ เราได้เขาบอกว่าให้ตัดตรงข้อนี้ประมาณสูงขึ้นมาหนึ่งเซนกว่าๆใช่
อ๋อ ตัดที่ก้านมันนะ
ตัดที่ก้านนะคะ
อืม
เสร็จแล้ววิธีการกินให้ถูกต้อง
เขาบอกว่าที่ส่วนที่สำคัญที่สุดของเขา ปกติเราอย่างนี้แล้วก็งับเลยใช่ไหม
ปกติเรากินกินอย่างนี้ใช่ป่ะคะเขาบอกว่าให้กินด้านนี้ค่ะ
อ่าแต่ว่าจริงๆ อ่า ให้เด็ดให้เด็ดใบทิ้งก่อน
แล้วก็ เด็ดใบทิ้ง
อ่า
ให้เหลือก้านอยู่นิดนึงอย่างเงี้ยเขียวๆ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เห็นป่ะคะ
อ่า
แล้วเราก็เริ่มกินจากด้านบน
จะเหลือหรือไม่เหลือก็ได้เนาะ เอาแล้วแต่ความชอบ อ่ะ
แล้วก็เริ่มกินจากด้านบน
อืม อ่า อือหือ อือหือ ดูมาดามแอนเคี้ยวค่ะ รสชาติเป็นไงฮะ
หวานหอม
หวานหอมนะฮะ เทียบกับเมืองไทยเป็นไงฮะ อ่ะอย่าพูดพร่ำทำเพลงฮะ
นี่อร่อยกว่าเยอะ
เนี่ยแดงๆตัดมาให้หน่อยฮะ นั่นนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเขาให้ตั้งกี่นาทีนะ
อร่อยกว่าเยอะ สี่สิบห้านาที
แล้วก็คาดว่าเราคงอิ่มก่อนอะ
เรากินแล้วเราก็ข้ามมื้อกลางวันไปเลย กินแทนข้าวกลางวัน
<laughs> เออดูดิดูดิแดงนี่นี่แดงแดงแดงนี่น่ากินทุกอัน อืม
ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นสายพันธุ์ของฟุกุโอกะเลยนะคะ
อ๋อ โอเค
โออิชิ
<laughs>
เด็ดไปเรื่อยๆค่ะ
เพลิดเพลินนี่ไง
นี่จะบอกว่าตอนเราเข้ามาในฟาร์มนะ คือถ้าใครไปจ่ายตังค์เสร็จเขาก็จะให้อุปกรณ์ยังชีพมาแบบ
อืม <chuckles> ยังชีพเลยเหรอ
เอาไว้ใส่คั่วสตรอเบอรี่ที่
ที่กินแล้ว
กินแล้ว แล้วก็กรรไกรเอาไว้ตัด
ก็มีกรรไกร
เพราะเขาไม่อยากให้ดึงลำต้นก็ใช้กรรไกรตัดง่าย
ไม่แต่บางที่เราเคยไปมีนมข้นหวานให้ด้วยนะแต่ที่นี้มันแหมที่นี่ไม่มีแต่ว่าไม่เป็นไร
ๆด้วยใช่ แล้วเขาก็บอกว่า อย่าเด็ดแบบ
อุ้ย
อย่าเด็ดแล้วเอาใส่ถุงนะ เพราะว่าการที่มันมันอยู่ในถุงรวมกันอ่ะ มันจะช้ำ
อ๋อ
มันจะไม่อร่อย
อ๋อให้กินเลยค่ะ
เพราะว่าสตรอเบอรี่ที่นี่เนื้อมันนุ่มอ่ะ มันค่อนข้างเซนซิทีฟ
อ๋อให้กินเลยใช่ไหมฮะ
อืม
เด็ดแล้วก็ซัดเลยค่ะอืมเดินเลือกไปเรื่อยค่ะเลือกไปเรื่อยค่ะอืม <laughs> ปากนี่เคี้ยวไม่ตัดไม่ไม่หยุดเลยนะคะเนี่ย
มันไม่ค่อยแดงนะ
อืมอืม
อืมอืมกินนะ
มีความเพลิดเพลินใจในการเด็ดตัดตัดและหยิบค่ะ <laughs> โอ้โหประจำแอนเนี่ย <laughs> เต็มค่ะ
จะกินยังไงหมดคะ
เออไม่เป็นไร
แต่ตัดแล้วเราก็ต้องกินให้หมดนะเพราะว่าถือว่า
ใช่อืม
เพราะฉะนั้นควรตัดกินทีละดอก
เป็น
แต่ว่าอันเนี้ย
คนอื่นเรามาตัดมาถ่ายรูป <laughs> อืมรับผิดชอบจนหมดนะคะ
ใช่ แต่เรามาถ่ายรูป แต่เดี๋ยวเราก็มาละ ถูกค่ะ
เออฟินไหมครับวันนี้
ฟินมาก
ฟินมากหอมไหมอ่า <laughs> โกยเข้าปากยัดปาก <laughs> โอเคงั้นวันนี้ลากันด้วยการเก็บสตรอเบอรี่ตรงนี้นะคะโอเค
เดี๋ยวเรา ใช่ค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อกลับบ้านด้วย
<laughs> โอเคค่ะใครอยากกินเม้นบอกนะอืมค่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> บ๊าย บายบายค่ะ
ไม่บ๊ายบายแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสิคะ
บ๊ายบาย
<laughs> ยังไงคะ
ฮะ <laughs> ยังไม่จบค่ะ
ยังไม่จบดีอ่ะมีเขามีคาเฟ่นะฮะ
คือที่นี่นะ นอกจากเขามีฟาร์มสตรอเบอรี่เขายังมีคาเฟ่ที่ขายแบบเค้กเบเกอรี่ด้วย
<laughs> ก็เลย
เราอดใจไม่ไหวเราก็เลยซื้อมานะคะ
สอยอีกค่ะอ๋อดูน่ากินมากเลยนะดูน่าทานมากอ่ะชิมเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ อันนี้ร้านชื่อซูเครไฟเฟรซี่นะคะ
อ่าชิม
ขอชิมเลยนะ
ชิมเลยชิมเลยชิมเลย
ต้องกินยังไงไม่ให้มันถล่มนะ
อ่า อ่าถล่มมาเหอะไม่เป็นไรหรอกอ่าอ่า
นี่ค่ะ slow motion ฮะ
อ่าโลชั่นเลยเหรอกินไปเถอะลูก <laughs> อ่ะเป็นไง
โอเค
รสชาติเค้กเป็นไงเนื้อเนื้อเค้ก
เนื้อเค้กอาจจะไม่ไม่นุ่มไม่ละเอียดเหมือนขนมเค้กญี่ปุ่นทั่วๆไปนะ
อ่าแต่ว่า
แต่โดยรวมแล้วโอเคสตรอเบอรี่หวานมาก
อ๋อโอเคอ่ะ
แต่คืออย่างน้อยคือครีมมันไม่เลี่ยนอะ
อ๋อ
เนื้อครีมมันเบามาก
เบาๆอ๋อโอเคอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าถือกล้องไปก่อน
จบ ถือกล้องไปก่อนทำไมคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมาจะกินให้หมดก่อน ป๊าป๊าจะได้ไม่ต้องแกล้ง
<laughs> อ่าอ๋อไม่ได้ละปิดคลิปดีกว่าไปกินด้วยอ่าบ๊ายบายค่ะ
ไม่ต้องถือกล้องไป
<laughs> ดูดิจริงเลยจริงจังกันเนี่ยอ่าบ๊ายบายค่ะ
อ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไล ค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย